ตรงนั้นเนี่ยผมชอบคอมพิวเตอร์ที่จะเรียนรู้คอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยก็เลยได้มาพบกับคณะหนึ่งคือคณะวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยี บวกกับเขามีเป็นวิศวกรรมซอฟต์แวร์นานาชาติ ซึ่งผมก็ว่ามันเป็นโอกาสอันดีนะที่จะได้เรียนคณะที่เกี่ยวกับวิศวกรรมซอฟต์แวร์รวมกับภาษาอังกฤษที่เชื่อว่าในอนาคตน่าจะเป็นจุดผลักดันให้กับอาชีพผมได้ ตรงนี้เองก็เลยทำให้ผมตัดสินใจที่จะเข้าคณะนี้ หลังจากที่เข้ามาปุ๊บเนี่ยอย่างตอนแรกที่เราเข้าใจกันว่าถ้าเข้ามาแล้วจะมีความภูมิใจให้กับทางครอบครัว แต่ผมเข้ามาสัมผัสในรั้วแห่งนี้เนี่ยผมเข้าใจว่ามันมากกว่านั้น ก็คือความอบอุ่นของรุ่นพี่ของคณาจารย์ที่คอยให้คำช่วยเหลือตลอดเวลา พอเราเป็นนักศึกษาแล้วเนี่ยทำให้เรารู้ว่ามันมีมากกว่าการเรียนการสอนก็คือกิจกรรมนั่นเองครับซึ่งกิจกรรมเนี่ยมันปลูกฝังให้เรากลายเป็นอีกบุคคลหนึ่งเนื่องจากว่าม.ปลายเนี่ยผมเป็นคนที่เนิร์ดพอสมควรเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับแต่พอเราเข้ามามหาลัยเนี่ยปีหนึ่งที่ผมได้รับเลยก็คือโอกาส ที่ทำกิจกรรมต่างๆรวมทั้งเพื่อนๆในคณะหรือในสาขาเองเนี่ยให้การยอมรับและก็สนับสนุนให้ผมได้เป็นประธานสาขา ซึ่งตรงนี้เองมันคือจุดเปลี่ยนของชีวิต หลังจากที่ผมขึ้นปี4เนี่ยคือเป็นปีที่ฝึกงานนะครับผมได้มีโอกาสไปฝึกงานที่กรุงเทพ พอฝึกงานจบออกมาเนี่ยก็เลยตั้งเป้าว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นชิ้นเป็นอันของตัวเอง ซึ่งนั่นคือการตั้งบริษัทของตัวเองนั่นเอง แต่การจะตั้งบริษัทได้เนี่ยผมก็ไม่ได้ตั้งคนตัวคนเดียว เนื่องจากว่าผมได้ไปปรึกษากับอาจารย์ต่างๆที่อยู่ในคณะก็ดี ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมประทับใจตรงที่ว่าแกให้คำปรึกษาที่ดีมากถึงแม้เราจะจบออกไปแล้วนะครับไม่ได้มองเป็นคนที่จบไปเฉยๆ ตรงนี้เองทำให้ผมรู้สึกว่าวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่วิทยาลัยหรือมหาลัยเชียงใหม่ แต่มันเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่คอยให้ความช่วยเหลือผมมาโดยตลอด
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือ พอดีผมอยากจะเปิดบริษัทซอฟต์แวร์เป็นของตัวเองนะครับ
อืมแล้วเราอยากเปิดบริษัทเกี่ยวกับอะไรอะครับ
อยากจะทำพวกแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ในสมาร์ทโฟนนะครับ
แอปพลิเคชันเนาะ อืมดีเลย ตอนนี้เนาะทางคณะเรานะครับสนับสนุนให้นักศึกษาเนี่ยสามารถเปิดบริษัทของตัวเองได้เนาะโดยใช้พื้นที่ในคณะนั่นแหละในการเปิดบริษัท ทีนี้เรามีกี่คนแล้วอะครับในทีมเรา
ตอนนี้มีทั้งหมด สามคนนะครับ
สามคน อืมดีเลยงั้นไปฟอร์มทีมมาเนาะแล้วก็มาหาอาจารย์ให้ครบทั้งสามคนเดี๋ยวอาจารย์จะไปคุยกับทางคณะให้ไม่ต้องห่วงนะครับ
โอเคครับ
อะแล้วเจอกัน
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
หลังจากที่ก่อตั้งบริษัทแล้วเสร็จเนี่ยแน่นอนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อคือเรื่องของการหางานเข้าบริษัท ซึ่งตรงนี้เองแน่นอนว่าผมก็กลับเข้าไปปรึกษาบ้านหลังที่2ของผมก็คือพี่ๆหรืออาจารย์ที่อยู่ในคณะ ก็เป็นการตอบรับที่ดีเสมอมาครับ เขาก็ให้งานขึ้นมาชิ้นแรก ซึ่งผมก็ทำกันด้วยดี โดยงานชิ้นนี้เนี่ยถ้าหากว่าไม่มีคณาจารย์หรือคอยผลักดันเนี่ยผมเชื่อว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นจุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้ สำหรับน้องๆที่สนใจในเทคโนโลยีแล้วก็แอนิเมชันสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ หรือเดินเข้ามาสอบถามกับพี่ๆทางประชาสัมพันธ์ทางคณะได้โดยตรงเลย ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องจะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของเรานะครับ
วิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก่อตั้งตามมติของคณะรัฐมนตรีของรัฐบาล และของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่จะให้คณะนี้ผลิตบัณฑิตที่ตอบสนองอุตสาหกรรม IT อุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ และอุตสาหกรรมแอนิเมชัน วิทยาลัยได้นำเสนอหลักสูตรที่มีความน่าสนใจได้แก่ หลักสูตร Animation and Game หลักสูตร Software Engineering หลักสูตรการจัดการสมัยใหม่และเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งหลักสูตรเหล่านี้ได้มีการเรียนการสอนทั้งในระบบ 2 ภาษาและในระบบภาษาอังกฤษ ซึ่งจะตอบสนองการเปิดประตูสู่อาเซียน ในอนาคตอุตสาหกรรมเหล่านี้นะครับจะมี การจ้างงานนะครับจะมีการเปิดตลาดทางด้าน เสรีนะครับน้องๆนักเรียนที่มีความเก่งนะครับที่มีความสนใจทางด้านคอมพิวเตอร์ ทางด้านแอนิเมชันทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ นี่คือคณะที่เหมาะสมกับน้องๆนะครับที่จะเข้ามาร่ำเรียนนะครับเข้ามาศึกษาหาความรู้นะครับและจบไปจะมีงานนะครับมีโอกาสในการทำงานในระดับสากลนะครับเพราะว่าตลาดสากลตลาดอาเซียนกำลังเปิด และอุตสาหกรรมเหล่านี้นะครับจะเป็นอุตสาหกรรมที่มีการขยายตัวอย่างสูงนะครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับที่มีความสนใจนะครับที่มีความเก่งทางด้านคอมพิวเตอร์ทางด้านแอนิเมชันทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาเรียนในคณะครับ